ต่อไปนี้คือวิธีการที่จะ ทำให้ ได้เศษอาหารฟรีจากร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านหมูกระทะนะครับ อาจจะใช้ได้กับบางคนนะครับ บางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับ สูตรนี้เพื่อนรักผมคนหนึ่งเคยให้มา แล้วผมคิดว่าเป็นสูตรที่ ใช้ได้จริงเป็นวิชาชีวิตนะครับ แกเอา ถังสีนะครับ ถังสีเก่านะครับ หรือว่าถัง พลาสติกเนี่ย ไปวางไว้ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูกระทะ ทิ้งเศษอาหารครับ เพราะว่าเศษจากร้านก๋วยเตี๋ยวเหล่านั้น เขาทิ้งอยู่แล้วครับ เศษผัก เศษเนื้อกระดูกนะครับ เอามาให้เป็ดกินได้นะครับ เราเอาถังเปล่าไปวางให้เขาเลย ตอนเย็น เราขับรถไปเก็บนะครับ ตามเวลาเขาจะชอบเพราะว่ามีคนคอยเคลียร์ของต่างๆเหล่านี้ให้เขานะครับ ในวันถัดไปเราก็เอาไปวางอีก เราก็จะได้เศษอาหาร ที่มีโปรตีนสูง มาให้เป็ดไข่ กินทุกวันนะครับ สูตรนี้ใช้ได้กับบางคนนะครับ แล้วแต่ความสะดวก อันนี้ผมนำเสนอไอเดียไป แต่เป็นไอเดียที่ ใช้ได้จริงสำหรับบางคนนะครับ ลองไปดิวดูครับ